เวลาจะทักใครที่ไม่สนิทเนี่ย แทนตัวเองว่าอะไรดีคะ หนู ดูเด็กไปไหมอะ ฉัน ดูห่างเหินไปปะ หรือพิมพ์ชื่อตัวเองไปเลยดีไหม ผู้ชายสบายนะคะ แค่ใช้ผมเนี่ยก็สามารถแทนตัวเองได้ในเกือบทุกสถานการณ์เลย แต่สำหรับผู้หญิง ต้องคิดหนักทุกครั้งเลยค่ะ 5 ปีก่อนนะคะ ทุกๆเดือนในฐานะตัวแทนวิศวกรบริษัทที่ต้องไปประชุมกับผู้รับเหมาและวิศวกรท่านอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับการก่อสร้างสะพานรถไฟขึงแห่งแรกของไทยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจี้จะเป็นผู้หญิงคนเดียว และเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดในห้องค่ะ ทุกคนคิดว่าจี้ควรแทนตัวเองว่าอะไรคะ โดยที่คำพูดของจี้เนี่ยต้องฟังมีน้ำหนัก แล้วก็ยังให้เกียรติกับวิศวกรท่านอื่นๆค่ะ ถามว่าตอนนั้นเนี่ยจี้แทนตัวเองว่าอะไร จี้ใช้คำว่าหนูแทนตัวเองค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมนะคะ จี้จะมาเฉลยในตอนท้ายค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าภาษาไทยเนี่ยมันซับซ้อนยังไงค่ะ ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษเนี่ยที่มีคำว่า I นะคะ ภาษาไทยของเราเนี่ยมีสรรพนามใช้แทนตัวเองเนี่ยเยอะมากๆ เราให้ความสำคัญกับลำดับชั้นนะคะ แล้วก็เพศค่อนข้างมากค่ะ สรรพนามที่เราใช้นะคะ ก็มักจะเปลี่ยนไปตามบริบทว่าเราเนี่ยกำลังพูดกับใครค่ะ ตัวอย่างเช่น อายุนะคะ เป็นพี่หรือเป็นน้อง เพศของคนที่เราคุยด้วยนะคะ สถานะความสัมพันธ์ ความสนิทสนมนะคะ เช่นคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะเรียกตัวเองว่าลูก คุยกับอาจารย์หรือคุณครูเราอาจจะแทนตัวเองว่าหนูนะคะ หรือแม้แต่สถานที่ที่เราไปนะคะ การที่เราไปสถานที่ราชการ ไปร้านอาหารหรือไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อเนี่ย คำแทนตัวของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ รวมถึงตำแหน่ง ยศ อาชีพนะคะ หรือนะคะ แม้แต่อารมณ์ที่เราใช้ในการสื่อสารขณะนั้นๆนะคะ ถ้าเราโกรธมากๆเนี่ย เราอาจจะมีใช้กูมึงกับผู้สนทนาของเราได้ แล้วในเมื่อตัวเลือกมันเยอะขนาดนี้ เราจะใช้คำไหนแทนตัวเองที่คิดว่าน่าจะง่ายแล้วก็ดูเป็นกลางที่สุดค่ะ สำหรับตัวจี้เองนะคะ จี้แก้ปัญหานี้ด้วยการแทนตัวเองด้วยชื่อค่ะ เหมือนกับที่จี้กำลังพูดในวิดีโอนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าด้วยระบบภาษาของเราเนี่ยไม่มีคำไหนที่สามารถมาเทียบเท่ากับคำว่าผมสำหรับผู้ชายได้นะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีคำที่ดีที่สุดนะคะ จี้มี2ทริคเล็กๆนะคะที่จี้ใช้ในการเลือกสรรพนามตัวเองค่ะ ทริคแรกนะคะคือการที่เรารอให้อีกฝ่ายเนี่ยใช้สรรพนามแทนตัวก่อนค่ะ โดยเฉพาะครั้งแรกนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจ หรือไม่รู้ว่าจะแทนตัวเองว่าอะไรเนี่ยก็ลองให้อีกฝ่ายเนี่ยเรียกตัวเองก่อนแล้วค่อยแมทช์ตามนะคะ เช่น ถ้าเขาเรียกตัวเองว่าพี่เราก็เรียกตัวเองว่าน้องค่ะ และทริคที่2นะคะ จี้คิดว่าสำคัญมากๆเลยคือการใช้ความมั่นใจค่ะ น้ำเสียง ท่าทาง สีหน้าของเรานะคะ ในขณะที่เราพูดเนี่ย จี้เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญกว่าคำที่เราใช้แทนตัวเองค่ะ ซึ่งมันก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมในที่ประชุมนะคะ จี้ถึงเลือกใช้คำว่าหนูแทนตัวเอง เพราะสิ่งที่ทำให้คนฟังเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเรา และให้ความเคารพกับเราไม่ว่าเราจะแทนตัวเองด้วยอะไรก็ตามเนี่ย คือความมั่นใจในขณะที่เราพูดและวิธีการเสนอความคิดของเราต่างหากค่ะ ทุกวันนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยจี้ก็ยังคุยกับตัวเองในหัวว่า เอ๊ะ เราจะแทนตัวเองกับคนนี้ว่าอะไรดีนะคะ และถึงแม้ว่าจี้เนี่ยจะ 30 แล้วนะคะ จี้ก็ยังใช้คำว่าหนูเนี่ยในหลายๆบริบทอยู่ เพียงเพราะว่าจี้รู้สึกมั่นใจกับคำนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกให้เกียรติกับคนที่เราพูดด้วย คลิปนี้นะคะ จี้มาเล่าถึงประสบการณ์ที่เจอ ถ้าใครมีประสบการณ์อื่นๆ หรือมีทิปดีๆนะคะ มาแชร์มาเล่ากันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ